มาแล้ว เสียงอูฟูมาแล้ว ฟู ฟู ฟูอยู่ไหนลูก ฟูมาแล้วฟูมาแล้วโอ้ย ฟูมาแล้วไปไหนมาลูกรอตั้งนานแน่ ฟูไปไหนมา เนี่ยที่ก้า แม่ตามหาอูฟูอ่ะ มาแล้ว ที่ก้ามาลูกมา เลยอูฟูมาลูกมา เร็วเร็วเร็ว โอ้โห ไปไหนมาลูกไปนอนไหนมา รวยฟูไปนอนไหนมาดูสินะ โดนอะไรมาลูก อืม อืมแอบนอนไหนเนี่ย ไปลูกปะ